ถ้าที่หาผีได้ก็จะมีอุณหภูมิอันแท่งสีม่วง แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ ไอ้ที่เป็นไฟอ่ะ
ผีอยู่หน้าประตูเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้มันสามเองอะอุณหภูมิอะ
โอเค เออ นั่นแหละ นั่นแหละคือจุดที่ผีอยู่ ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำๆเฮ้ย
แต่ว่า แต่ว่าหิมะมันตกนะ
ข้างข้างข้างนอกหิมะตก อันต้องลองเข้าไปข้างใน
หกห้าห้าจุดห้า
อืมเริ่มขึ้นแล้วนี่
สามจุดแปด
ลองเปิดไฟดู
หกจุดสี่สามจุดสาม
เออ กูว่าอยู่ตรงนี้แหละ
ห้าจุดห้าสองจุดหก
เทียนโมชั่น
กูมอบ quest ให้ อันเดินหากระดูกนะ ตามห้องอ่ะ แล้วก็ถ่ายรูปมา
กระดูกอยู่ใต้ดินครับ
โอเค
ลุงแย่งอ่านหา
เปล่าลงไปเจอพอดี
ไม่มันกล้าเดินลงมาข้างล่างวะ
อ่ะ อ่านเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายกระดูก หน้าที่หากระดูกให้อ่านเลย จบ
นั่งนั่งนั่งยองถ่ายด้วยนะ ผีเปิดประตูเบียร์ถืออีเมลมาปะ
เปล่าครับ
อืมกราฟขึ้นแปดเลยนะ
ผู้ไหนอะ
เออได้ยินเสียงเปิดประตูแต่ประตูไหนไม่รู้ผมก็ไม่ได้มองเหมือนกันเมื่อกี้
เดี๋ยวนะทำไมมันซนจังเลย
เนี่ยอยู่ในห้องนอนนี่แหละ
เท่าไหร่
หก
โอเค
ใช่เหรออยู่ living room ไม่ก็ basement เนี่ย
ตกใจลุง
นะ
ตกใจนึกว่าลุงส่องกระจก
เปล่าถือไปโยนไว้เฉยเพื่ออ่านมันจะถ่ายรูปไง
อันอัน อันอยู่ไหนวะ
ฮะ
เข้าไปในห้องนอน
ถ้าผีมาแอบตรงนี้นะ เอ้ย ห้องนอนดัง อี เอฟ เอฟ สอง แอบตรงเนี้ย
อะไรวะย่อผีก็เห็นนะ
ดีๆย่อไว้อะ
ก็ย่อไว้ตลอดดีจะย่อลุกย่อลุกทำไมอ่ะมึงติดเกมอื่นมะเนี่ยเฮ้ยกราฟขึ้นห้าเบียร์กราฟขึ้นห้า
ดู ดูผีอะ
ใช้เวลาดูหี่ไหมเนี่ย
เสียงดังอยู่ห้องไหนอะพลอยเห็นปะ
เอ่อ living room กับ basement หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
living room เหลือศูนย์แล้วกาลาดดังแทน
อ่ะตลาดดังแทน
ตอนนี้ basement ดังเสมอกันคือสิบห้าตลอดเลยไม่รู้บักก่อน
ผีผีเปิดประตู
กระดาษก็ลงรถเออลงรถที่อ่านไปแล้ว
กราฟขึ้นเจ็ด
เมื่อกี้ผีเปิดประตูไหนอะเฮ้ยหลอกหลอกไอ้หลอกหลอกหลอกอยู่ living room พังไฟไปแล้ว
กราฟขึ้นสิบ
ใครเปิดล็อกเกอร์ลงรถปะ
เบียร์ปิด
อืมเมื่อกี้ผีหลอกตรง living room เอากล้องเซตไป living room ก่อนเลย
มืดตื้อๆไปหมดเลย
ผีพังไฟครับผีพังไฟไปแล้ว
มีทางไฟไปแล้ว
อ๋อ
Welcome
เหลือ quest เทียนกับฮัน
เราได้หลักฐานอะไรบ้างยัง
ยังเลยไม่มีออกนะตรง living room อ่ะ
อืม basement น่าจะ bug เสียง
ใช่
โยนออกแล้วก็วางใหม่อ่ะลุงมันหาย
เป่าเทียนที่ living room
โอเค
ไม่สิเทียนดับไปเองไม่เป่า
อ๋อ
จุดใหม่ด้วย
อ่ะฮะ quest มีอะไรมั่งพลอย
มีเทียนเหลือเทียนกับฮัน
มีเสียงดังที่ garage เลยขึ้นขึ้นลงลง
ใช่
ผีอาจจะอยู่ห้องห้องลงรถก็ได้ปะ
มีทางกาลาดกับ living room สองที่แต่ลุงบอกว่าเขาหลอก living room ไม่เหรอ
ใช่มีมันหลอกตรง living room หลอกตรงโซฟาเลยหลอกตัวใส่แต่ผมเอากล้องไปไว้ garage อันหนึ่งนะ
ไอ้อ่านงงแล้ว
<laughs>
ดูอยู่มันคืออะไรบ้าง
กาลาดก็ลงรถลงรถมันจะอยู่ข้างใน Living Room ก็ตรงที่มีโซฟาใช่
ลงรถห้องครัว
เราเรา
ใต้ดิน
เราควรเล่นด่านเดิมๆให้อ่านชินก่อนไป
เต็มเยอะ
เล่นไปเรื่อยให้อ่านมันเรียนรู้ไปเรื่อย
มั่วๆไป
ลงรถต้องเซตมุมไหนวะพลอย
อืมต้องใช้สองกล้องลงรุดอะ
เอากล้องเดียวไปก่อน
อ่านได้เอาที่ที่วัดอุณหภูมิยังอยู่กับมือปะ
อยู่เนี่ยผีมันอยู่ตรงเนี้ยสามเมื่อกี้เนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ
อืม
ก็อยู่โซน living room เลย
ไปแล้ว มันไปแล้ว
อืม
ทำไมบ้านมืดจังวะ
ผีพังไฟครับ
ผีพังไฟอ่ะ
คือพอพอเปิดแบบว่าดูกล้องแบบแบบแบบไอ้เนี่ย
อัน
ยังไม่มองไม่เห็นเลยอะ
อ่าผีอยู่ living room แน่นอน เมื่อกี้มี motion ผ่านตรง living room
แล้วคิดเช่นดังอะไรวะน่ะ
โทรศัพท์ อี เอ็ม เอฟ ห้าเหรอ
ห้าเมื่อกี้เห็น
อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
โอเค ได้ อี เอ็ม เอฟ ห้าอันหนึ่ง โอเค living room วัดวัดจากอะไรล่ะเมื่อกี้ ประตูเหรอ
ไม่รู้มันอยู่แถวตู้
ตลาดดังขึ้นขึ้นลงลง
เบียร์วางจอดที่ living room ดิ
โอเคมี อี เอ ห้าอันหนึ่ง
แอบอยู่แอบอยู่
Are you here? Are you here? Where are you? Ghost, where are you? Are you here? Hello? Are you here? Are you here? ไม่ตอบ ขึ้นกาบาทแต่ไม่ตอบ
ถ้างั้นต้อง fingerprint แล้วล่ะ ถ้าอยู่ห้องนี้จริงอะนะ
โอ้
อ่านอ่านเอาแท่งม่วง
ม่วง
เออแท่งม่วงเนี่ย
ม่วง
ใช่
ม่วง
อี เอ ห้ามีเฉดปะ ผีเปิดประตูผีเปิดประตู
มีดิ อี เอ็ม ห้ามีเฉด
หักให้มันสว่างแล้ว
ตรงไหนอะ
สว่างแล้วก็
ก็
ประตูประตูในห้อง
ตรงไหนให้อ่านไปส่อง
master bedroom ห้อง master bedroom เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาห้องนี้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 
หัก นี่นี่ทางนี้ทางนี้อัน
เฮ้ยล่าแล้วตาย เดี๋ยวหนีเร็ว
แอบเร็วแอบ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 
ผีผีล่าแล้ว
นะ
ไออ่านยังหลงทางอยู่เลยไออ่านโดนผีไล่แล้ว อ่านจูวนจูวน
เดินช้าอยู่นะผีอะ
มันหลงมาแล้วอ่านแอบไปก่อนมันแอบไปก่อน
เดินห้อง ยังเดินวนอยู่ living room อยู่ เดิน
อ่านนั่งนิ่งๆเลยนะ
เดินวนไปห้องเด็กแล้วนะอ่านอย่าลืมปิดไฟตัวเองนะ อย่าลืมปิดไฟฉายตัวเองอะ
บัญชีเหรอ
โอเคยังหลงอยู่กลับไป living room แล้ว
เดินช้าเนี่ย
ใช่เดินช้ามากเลยตัวเนี้ย โอเคเดินกลับไป
ปัดใจกู เช็คเวทได้
เสียงเท้า
อืม โอเคไฮเลิกเลิกเลิกล่าครับเลิกล่าแล้ว
เท้าค่อนข้างหนักเลย ว่าอ่านรอดเว้ย
ว่าอ่านรอบเว้ย
เบียร์เบียร์เกลือไปโรยที
เมื่อกี้ผี spawn ในห้องน้ำ master bedroom นะ
แสดงว่าเขาอยู่ master bedroom เหรอ
ใช่ใช่เป็นมีความเป็นไปได้
เบียร์ลองเอากล้องไปตั้ง master bedroom
เพราะว่าเพราะว่าไอ
อันออกมากินยาก่อน
เสียงมันติดนี่กันเสียงห้องมันติดกัน
อ่ะมากินยาคนละขวด เอามีขวดเดียวอ่านกินเลย
ข้างหน้าบ้านยังมีอีกว่ะ
อยู่หน้าบ้านหน้าหน้าหน้าบ้านจะมีผมไม่ได้กินสักขวดเลย
โอเค
หน้าบ้านมีสามขวดเลย
อืม
แล้วผมผมไปขี่เป็นนะครับเดี๋ยวมา
เอกอะมันกินหน้าบ้านอะ
เนี่ยอ่านมาหน้าบ้าน
เทียนก็ยังไม่ได้เป่าแสดงว่าไม่ถูกห้อง
อ่านกินไปขวดหนึ่ง
กินไปแล้วอ่ะ
ต้องกินอีกอ่านไม่พอ
สติน้อยมันล่าง่าย
เหลือขวดไหนอะ เออนั่นแหละ
อ่านเอาขวดขาวไปนะเนี่ยขวดขาวพวกเนี้ยเดี๋ยวเกลือไปโรยในห้อง ลุงแล้วลุงอ่ะ
ลุงตายไปแล้วไง
ไป ไม่นะ
โรยตรงไหน
เนี่ยห้องเนี้ย
living room ดังอะไรร้อยหนึ่งวะ
โรยยังไงอ่ะ
กดกด
คลิกขวา
ขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่โรยเลย
กด F หรือ G แหละ กด F ป่ะ
F
นั่งแล้วก็โรยอ่ะ เออนั่นแหละ
อ่ะโรยแล้วสองก้อน
เฮ้ยล่าล่า
ไม่ล่า
หลอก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 
ต่อไปก็เอากล้องไปถ่ายรูปลุงนะ
ใจแม่งโคตรกล้าเลย ไฟยังกระพริบอยู่เลยแม่งเข้าห้องอีกอะ
โอเค
ปิดไฟห้อง living room หน่อยเอ้ยห้องนี้หน่อยห้องนอนหน่อย
โอเค เดี๋ยวไม้กางเขนห้อง living room ไม่
ใช่ก็ไอเนี้ย living room มันมีมันมีไฟเอ้ยมันมีไอเนี่ยชื่ออะไรวะ มีอุณเอ้ยไม่ใช่อุณหภูมิมีเสียงอะ
อืม
อ่ะทำ
แฮ่แฮ่แฮ่
แห่อัน
ทำไมเกลือหาย
เกลือเกลือเกลือหายเหรอ แสดงว่ามีรอยเท้า
เออ มีรอยเท้า
พอคิดว่าเขามี fingerprint ว่ะ เบียร์เอาหนังสือไปกางเขายัง
สืออยู่ไหนมั่งก็ไม่รู้อ่ะ อันถือไฟฉายถือไฟฉายตามมันหน่อยดิ
อ่า
หาหนังสือก่อนหนังสืออยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้
เนี่ยหนังสือกลางไว้เนี่ย
กางไว้ตรงไหน เอาไปกางที่ตรงตรงโต๊ะที่มันทูซิฟิกไหม้ดิเดีย
กลางห้องเลย
เอาไปเนี่ยเอามากลางตรงเนี้ยอัน อันถ่ายรูป crucifix ด้วย
สีแดงๆที่ไหม้อ่ะ เออ
อ๋อมีหนังสืออยู่บนโต๊ะอยู่แล้วพอ
แต่เขาไม่เขียนใช่ไหม
ใช่
อืม DOTS ก็ไม่โชว์ orb ก็ไม่มี
โอเคเจออะไรกันบ้างไหมครับ
เลยแต่ว่าผีล่าแล้วติดไม้กางเขนที่ living room ลุง
อ๋อ
แต่ไม่ดับเทียนไม่อะไรเลยนะ
อืมเดี๋ยวเขียนไม่ที่ living room
กราฟขึ้นอยู่แล้วมันทำอะไรอ่ะ
รู้แต่ทำในห้อง living room อ่ะ
กางเขนไหม้ในห้อง master bedroom ครับ
เอ้ยบาร์ห้อง master เออ
มันไม่มีสองตัว
กางเขนไหม้บนเตียงในห้อง master bedroom แล้ว
วินหรือ Revenant ป่ะ
มี
มี ทำไมไหม้สองที่ยังงง
ตอนนี้ได้อีเวนต์ห้าเดียวถูกไหม
ก็ทวิน เดี๋ยวลองเอา spirit box ไปคุยในห้องห้องห้องนอนมาดิ เพราะฟรีไม่ฟรีสักที่เลยมันไม่ใช่ละ มันต้องมี spirit box แน่นอนถ้างั้นอ่ะถ้าเป็น Twin อ่ะ
ถ้ามี spirit box ก็ซ่อน freezing อยู่ดิ
ไงไปหยิบสปิริต
เขาดับเทียน living room เนี่ยเขาเดินเกินกว้างมากถ้าเกิดเป็นตัวเดียวอ่ะ
เอ่อ spirit box อยู่ไหนหมด
อยู่ไม่รู้อ่ะไปโยนไว้ไหนกันนะ
อยู่ตรงศพผมครับอันหนึ่ง ศพผมรู้สึกมีอันหนึ่งมั้ง
อัน ถ่ายรูปผีนะ ถ้าผีออกอะนะ
ถ่ายแล้วรีบแอบมันไม่ให้ถ่ายแล้วก็ยืนเล่นกับมันนะ
<laughs>
เล่น เปิดประตูในห้องลิฟไอใน master bedroom event ห้าโยนของด้วย
Are you here?
ล่าล่า
ลาแล้วลาแล้ว ออกออกมาจาก master bedroom
แอบเลยแอบเลยแอบเลย
ผีเดินไปหน้าบ้านแล้ว เปิดตู้ไม่เห็นปิดปิดปิด
เรียบร้อย แอก
อ่านตาย ทำไมเบียร์ไม่ตายอ่ะ
เบียร์อยู่ตรงประตูที่มันเปิดเลยนะทำไมเบียร์ไม่ตายวะ
เบียร์ชักปิดทัน อ่านมันอ่านมันลืมชักปิด
พี่เลี้ยว
มันต้องปิดไวๆปิดตาไม่ได้ อ่านบอก killer ที่เบียมอยู่ในตู้เนี่ย
เฮ้ยไอ้แดง เบียร์อยู่ในตู้
ไม่ได้ปิดไฟฉาย
เออใช่อ่านไม่ได้ปิดไฟฉายไฟฉายอ่านมันตกเออเบียร์ไม่ตายได้ไงวะหรือว่าอ่าเลิกล่าเบียร์แค่แค่ไม่ได้ถือไว้ก็ไม่เป็นไร
แต่มันออกห้องเดียวกันสองครั้งเลยนะทำไมคุณซิกซีฟิกไม่ข้างนอกวะกูงง
ออกออกอันนี้ครับออกมาจากห้องน้ำ master bedroom เมื่อกี้
ใช่ออกมาจากห้องเดียวกันสองครั้งแต่ว่า crucifix ในห้องนั้นอ่ะไม่ไหม้เลยมาไหม้ห้องข้างนอกหมดเลย
ข้างในก็ไม่นะไม่บนเตียง
อืม
เออไม่บนเตียงทีหนึ่งยังไม่ไหม้
แต่
stage สอง
แต่ไม่ใช่ในวันนั้น
ใช่ใช่ไม่ใช่ Revenant เดินเดินค่อนข้างไวอยู่
ไม่มี choice เลยวันนั้นแล้ว
เอ้าอ๋อเออ อี เอม เอฟ ห้าไม่มี Revenant
งั้นเบียร์ก็ต้องให้หันแล้วรอดเนาะ
ใช่เดี๋ยวลองเอา spirit box ไปคุยใน master bedroom ไหมล่ะ
กูต้องเอาสติล็อกห้องนอนพลอยว่า
เออลองไปคุยในห้องนอนมันตอบไหม
แค่เบียร์ไม่เลย
ไม่ฟรีแล้วชิบหายแล้วไปเอากางเขนข้างนอกมาอีกอันหนึ่งดีกว่าดีกว่าเบียร์เออข้างนอกมีกางเขนได้อีก stage หนึ่งดูซาก
น่ากลัวจังวะ
ใช่น่ากลัวจังปิดไฟด้วยเบียร์ปิดไฟด้วย
Where are you? Are you here?
ล่าเบียร์ตาย
ไม่ล่าไม่ล่าหรอกเบียร์หรอก
อ้าวเบียร์
ไอ้ลุง
อ้าว
กราฟเจ็ดกราฟเจ็ดไม่ล่าไม่ล่า
เห็นมันเดินออกมาเป็นตัวเลยนึกว่าล่าเมื่อกี้
อ่าทู
เดินออกมาแบบถือถือเคียวมาเลยอ่ะ
ทูบเหลือเหลืออันหนึ่ง
กูหลอกเบียร์แกเนี่ย
แต่เบียร์เพิ่งเข้านะกราฟขึ้นสิบอยู่
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าปีนบล็อกไม่น่ามีพวกคุณสองห้องเลยไม่ก็ซ่อนแต่ fingerprint เนี่ยเช็คยากตอบไปไหมให้อ่านไปเล่นเกมใหม่
เออเอาไงก็ได้ครับ
พอเลือกพอเลือกโอบาเกะแล้วกัน
โอเคพอเรื่องโอเวอร์เกตนะ
ให้มันหันเลยปะล่ะมีกระจกอยู่
อ่าได้ได้
โอเคเบียร์จะได้ซ่อนใช่ไหมส่องปุ๊บแตกโป๊ะล่าแล้วเบียร์
ออกจากห้องน้ำเหมือนเดิมจริงๆด้วย
ออกจากห้องน้ำเอออยู่ในห้องน้ำ
แล้วมันไหม้ห้องนั้นวะ
นั่นน่ะดิยังอยู่ในยังอยู่ในห้อง master bedroom อยู่ครับยังวนอยู่กำลังออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ่านเด้งแล้ว
ออก ออกไปแล้วเห็นเบียร์แล้ว โอเคโดนตันกลับไปฮะอ่านเด้งเลยนะ
อ่านหลุด
เอาอ่านหลุด สรุปมันแหลกปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินอยู่ในโรงรถอยู่ผี
หรือตอบโกเลียวอยู่ว่ามันออกที่เดิมหมดเลยอะ
อืม หายไปครับหายแล้วเลิกล่าแล้ว
เลิกล่าแล้วเบียร์ออกไปเลย
ผมเอาไม้
มันออกที่เดิมสองครั้งเลยแต่ทำไมมันถึง crucifix ไปข้างนอกโอ้โห
ผมเอาไมลิ่งแล้วกัน
พลอยอะไรบ้างพลอย
เอ่อ ถ้าไม่ติ๊ก fingerprint ก็มีเยอะเลยแหละ มี Twin มี Oni มีเฉดมีจิน
ตัดเวท ตัดเฉด ตัดเมลิ่ง
อ่านยังอยู่ปะ
ตอบอะไรอ่ะเขาเดาไม่ออกอ่ะ
หนูตอบโกเลียวอ่ะหนูคิดไว้ว่าโกเลียวกับโอบาเกะอะ
เออ อ่าน ผมเอาไมลิ่งไปจริงๆจริงๆจริงๆแล้วให้อ่านอ่านดูก็ได้อ่านหลุดไปนะสรุปเป็นผีตัวอะไร
เพราะเขาดูบ้านเปิดประตูอยู่นะ เวลาล่า อย่าโกง ทำไมชอบโกงอ่ะ ทำไมทำไมกราฟไม่มีคนอยู่บ้านแล้วมันขึ้นได้ไงวะ
โกเลียวใช่ เดี๋ยวนะไม่มีคนอยู่บ้านก็ขึ้นเหรอ
ใช่
เฉดเหรอ
ไม่รู้ค่ะหนูเลือกโกเลียว
ผมเอาไมลิ่ง
อ่า
หนูคิดไว้ว่าเป็นโกเลียวไม่ก็โอบาเกะไม่ก็ทวินไม่ก็โอนิ
ว่าเขาชอบเขาชอบชอบไปเกิดที่เดิมใช่ไหม
อืม โกเลียวโอนิทวินแล้วก็ไอเนี่ยไอโอบาเกะอะ
สรุปสรุปไม่เป็นจิน
โกเลียวจริง
เฮ้ยเราว่ะอ๋อปล่อยแม่นสัตว์
แม่เมยกูไม่น่าคลิกเล่นเลย
คนหนึ่งไหมเหรอ
ก็เลือกโกเลียวลอกพลอยแล้วนะแล้วก็ไปแบบกดเล่นเนี่ยกดเลือกผีตัวอื่น
แล้วอ่าน
ไปอ่านไปไหน
อ่านจะต่อไหม
Phasmo ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวไปนี่ก็ได้จบตน
เออไปหลบไป